สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ โรงเรียนบ้านหนองใหญ่ค่ะ มาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ใน Active Learning เทคโนโลยี วิทยาการคำนวณนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก หน้าตาของ หนังสือที่นักเรียนจะได้จะเป็นแบบนี้ นะคะ อ่าทีนี้หนังสือนักเรียนยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะทำใส่สมุด ไปก่อนนะคะ อ่าถ้าไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามกันมาได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะเรียนก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก นะคะ คุณครูขอทบทวนก่อน เข้า บทเรียนก่อนเข้าเนื้อหานะคะ เนื่องจากเราปิดกันไปหลายวันนะคะ อาจจะทำให้ลืมกันไปบ้างสำหรับบางเนื้อหานะคะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะมาทบทวนก่อนเข้าบทเรียนค่ะ วิธี วิธีการแก้ปัญหานะคะ วิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน นักเรียนยังจำเรื่องนี้กันได้นะคะ วิธีการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง อ่ะมาดูกันเลยค่ะ อ่ะวิธีการแก้ปัญหานะคะ เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ทั้งหมดเป็นสี่ขั้นตอนดังนี้นะคะ หนึ่ง วิเคราะห์และกำหนดรายละเอียดของปัญหา ความหมายคือสิ่งที่ต้องการคืออะไร ข้อมูลที่กำหนดให้ คืออะไรบ้าง นะคะ ข้อที่สอง การวางแผนการแก้ปัญหา ความหมายนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมคือวางแผนในการแก้ปัญหา ด้วยการเลือกใช้ เครื่องมือและวิธีการเพื่อให้ได้ ซึ่งคำตอบ นะคะ ข้อที่สาม ดำเนินการแก้ปัญหา เมื่อวางแผนในขั้นตอนที่สองแล้ว จึง ดำเนินการ เพื่อแก้ปัญหานะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ ตรวจสอบและปรับปรุง ตรวจสอบว่าแก้ปัญหาได้หรือไม่ ถ้าแก้ปัญหาไม่ได้ นักเรียนก็ต้องย้อนกลับมาที่ข้อที่สองใหม่ ข้อที่สอง ใหม่นะคะ พูดง่ายๆอธิบายให้ชัดเจนก็คือ เมื่อ อ่าครูยกตัวอย่าง นักเรียนต้องมาโรงเรียนใช่ไหมคะ นักเรียนต้องไปโรงเรียน นักเรียนต้องไปโรงเรียนให้ทัน เจ็ดโมงสิบห้า เพื่อที่จะได้ทำความสะอาดเขตบริเวณที่ตนรับผิดชอบใช่ไหมคะ นี่คือการวิเคราะห์ นี่คือ นี่คือเนื้อเรื่องหัวข้อ นะคะ ผลลัพธ์ที่นักเรียนจะต้องได้ก็คือไปถึงโรงเรียน นักเรียนต้องวิเคราะห์ ว่ามีขั้นตอนใดบ้างที่นักเรียนจะต้องไปให้ถึงโรงเรียนในเวลา เจ็ดโมงสิบห้า ก็คือกำหนดรายละเอียดของปัญหา ข้อที่สอง นักเรียนคิด ข้อที่สองก็คือการคิด คิดว่าเราจะวางแผนอย่างไร หนึ่ง ตื่นนอน ตื่นนอนกี่โมง อ่ะ สอง ตื่นแล้วทำอะไรต่อ เก็บที่นอนอาบน้ำ สาม กินข้าว อ่ะ อาบน้ำแต่งตัวกินข้าว แล้วก็สี่ มาโรงเรียน มาโรงเรียน มาโรงเรียนโดยวิธีการใด ออกจากบ้านกี่โมง นั่นคือการวางแผน ข้อที่สาม นักเรียนดำเนินการแก้ปัญหา ก็คือการปฏิบัติ นักเรียนก็คือปฏิบัติ อ่ะ วันนี้นักเรียนปฏิบัติตามขั้นตอนที่วางไว้ สี่ขั้นตอนนี้ และตรวจสอบและปรับปรุง ตรวจสอบ ตรวจสอบว่ามาถึงโรงเรียนในเวลา เจ็ดโมงสิบห้า จริงไหม นักเรียนก็ตรวจสอบว่ามาถึงโรงเรียนในเวลา เจ็ดโมงสิบห้า จริงไหม ถ้ามาไม่ถึงโรงเรียนตามที่กำหนดไว้ เจ็ดโมงสิบห้า นักเรียนก็ย้อนกลับไปข้อที่สองใหม่ ข้อที่หนึ่ง อาจจะเริ่มข้อที่หนึ่งเลย หรืออาจจะเริ่มจากข้อที่สอง แล้วแต่นักเรียนจะวิเคราะห์และการกำหนดและการวางแผน ข้อหนึ่งกับข้อสอง นักเรียนต้องคิดและวางแผนให้ดี เพราะข้อที่สามคือการปฏิบัติ เราเอานำข้อที่สองมาปฏิบัตินะคะ ข้อที่สี่ ตรวจสอบว่าจริงไหม ทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้เราก็ขึ้นกลับไปแก้ปัญหาใหม่ โอเคนะ อ่ะ มาดูตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่เราเคยเรียนผ่านไปแล้วนะคะ ก็คือการแก้ปัญหา การแก้ปัญหาอัลกอริทึม อัลกอริทึมจะแบ่งออกเป็นสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม ซึ่งสามข้อนี้นักเรียนได้เรียนผ่านไปหมดแล้ว การแก้ปัญหาด้วยข้อความก็เหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็คือเมื่อกี้ อันนี้คือการแก้ปัญหาด้วยข้อความนะคะ ก็คืออย่างนี้ไง การข้ามถนน หนึ่ง ดูสัญญาณไฟ สอง หยุดไฟแดง หยุดรอ ไฟเขียว เดินข้ามถนน ใช่ไหม นักเรียนว่าจริงไหม นักเรียนจะต้องวิเคราะห์ปัญหาถูกไหม ใช่ไหมคะ นักเรียนต้องวิเคราะห์ปัญหาว่าเราต้องจะข้ามถนนไปอีกฝั่งนึงอ่ะให้ได้อ่ะ นักเรียนต้องวิเคราะห์ ถูกไหมคะ วางแผน แล้วก็ห้ามผิดด้วย ถ้าผิดนี่โดนรถชนเลยนะ โอเคนะ อ่ะ นี่คือ นี่คือข้อที่หนึ่ง คือการวางแผนด้วยอัลกอริทึม นักเรียนจำได้ใช่ไหมที่คุณครูบอกว่า ยาย่าซักผ้านะ ยาย่าซักผ้าต้องทำอย่างไรบ้าง ข้อหนึ่ง สอง สาม อ่ะ ทีนี้มาดูข้อที่สอง การแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองหรือ pseudocode อืม ก็เหมือนโปรแกรม Scratch จำได้ไหมคะ ที่คุณครูบอกว่าให้ทำสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม วงกลมหลายวงนะคะ หรือว่าแม้แต่ตัวละครเดินนะคะ นั่นก็คือรหัสจำลอง ซึ่งเรียนผ่านไปแล้ว ข้อที่สาม ข้อที่สามก็คือการแสดงอัลกอริทึมด้วยผังงานและ flowchart ผังงานและ flowchart ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ คือการทำอาหารเช้า เทซีเรียล ซีเรียลลงในชาม เทนมลงในชาม ในชามมื้อเช้า ในชามมีอาหารเช้า สิ้นสุด นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมผังงาน ที่คุณครูให้เรียนเขียน flowchart อะจำได้ใช่ไหมคะ อ่ะ ก็จะเป็น เป็นอะไรบ้าง ตรงเริ่มต้นและสิ้นสุด เขาเขียนความหมายมาให้แล้ว สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร สัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไรนะคะ อ่า ไม่เป็นไรค่ะ จำไม่ได้ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันเนาะ อ่า มาดูค่ะว่า flowchart แต่ละสัญลักษณ์นั้นหมายความว่าอย่างไรบ้างนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ผังงานหรือ flowchart ที่คุณครูยกตัวอย่างไป Hathaitip กับเปิ้ลอ่ะ มันก็คือคนคนเดียวกันถูกไหม เพียงแค่ต่างกันแค่ชื่อเรียก Hathaitip หรือว่าเปิ้ลก็คือคนคนเดียวกัน เรียกก็หันเหมือนกันถูกไหม อ่า ทีนี้ความหมาย ความหมายก็คือการเขียนผังงานเพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรม เป็นการนำสัญลักษณ์มาใช้แทนลำดับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรมนะคะ อ่า นักเรียนจะจำได้ไหมว่าการเขียนผังงาน เขียน flowchart เนี่ย มีทั้งหมดกี่แบบ จำได้ไหม เอาคิด ลองคิดดูสิ ใช่ มีสามขั้นตอน มีสามแบบก็คือหนึ่งแบบลำดับ สอง สองแบบ สองแบบทางเลือก สามแบบทำซ้ำนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ความหมายของแต่ละผังงาน อ่ะ มาดูค่ะ ผังงานหรือ flowchart ผังงานหรือ flowchart หมายถึงการเขียนผังงานเพื่ออธิบาย เพื่ออธิบายนะคะ เพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรม เป็นการนำสัญลักษณ์มาใช้แทนลำดับขั้นตอนในการเขียนโปรแกรม นักเรียนเขียนทั้งหมดเนี้ย ที่ครูวงกรอบสีแดงนี้นะ เขียนลงในสมุดนะคะ เขียนลงในสมุด สมุดของนักเรียนตีเส้นหน้าให้เรียบร้อย แล้วขีดเส้น สมุดถ้านักสมุดขีดเส้นหน้าแล้วนักเรียนก็เขียนวันที่เลยค่ะ วันนี้วันจันทร์ วันนี้วันจันทร์วันที่ เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรเขียนนะคะ แล้วก็เขียนว่าผังงาน flowchart เขียนตามนี้เลยค่ะ เขียนตามนี้เลยนะคะ ตีตารางไหม ตีตารางไหม อ่า อ่า ตามนี้นะคะ ไม่ต้องตีตาราง หรือตีดี น่าจะตีเนาะ เพราะว่าถ้าเรามาดูย้อนหลังเนี่ย เราจะงงถูกไหมคะ ก็ให้นักเรียน อ่า ดูนะคะ เดี๋ยวครูจะย่อก่อน ให้นักเรียนขีดเส้นหน้า แล้วก็เขียนว่าผังงาน flowchart F L O W C H A R T ขีดเส้น ครูเขียนอย่างนี้อ่านออกไหม อ่านไม่ออกอ่ะ นักเรียนก็นึกถึงใจครูด้วยนะ โอเคนะ ก็เขียนความหมายเลยค่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปสองบรรทัด นักเรียนจะได้สามบรรทัด สี่บรรทัดก็แล้วแต่ลายมือถูกไหมคะ อ่ะ เขียนความหมายเสร็จแล้ว อ่ะ การเขียน อ่า การเขียน อ่ะ ตี ตีเส้นกรอบ ตี พูดผิดนะคะ ขออภัยด้วย ตีเส้น สองเส้น ขีดกึ่งกลาง หรือเปล่า เดี๋ยวมาดู นะคะ ตีเส้นสองเส้น อ่ะ เขียนตรงนี้ว่าสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ นักเรียนวาดสัญลักษณ์ ใช้ไม้บรรทัดจะดูดีนะ อ่า ขีดเส้นใต้ ขีดเส้น ตรงนี้เขียนความหมาย ความหมายเริ่มต้นและสิ้นสุด กระบวนการ process ขีดเส้นใต้ ระบายสีไหม ระบายสีด้วย แต่ แต่ไม่จำเป็นต้องเอาตามสีในตัวอย่างนะคะ แล้วแต่นักเรียนจะกำหนดว่านักเรียนอยากได้สีอะไร โอเคนะคะ นี่คืองานชิ้นแรกของนักเรียนนะคะ อ่ะ มาดูความหมาย ทีนี้มาดูความหมาย มาดูความหมาย ผังงานแบบลำดับ ผังงานแบบลำดับก็คือทำจากบนลงล่าง ทำจากบนลงล่าง ทำจากข้างบนลงข้างล่าง นึกออกใช่ไหม อ่า ก็อย่างเช่น ตื่นนอน เริ่มต้น ตื่นนอน อาบน้ำ แปรงฟัน กินข้าว สิ้นมาโรงเรียน สิ้นสุด นะ อ่า ทีนี้มาดูแบบที่สอง แบบที่สอง แบบมีทางเลือก แบบมีทางเลือก อ่า นักเรียนจำได้ไหมที่คุณครูบอกว่า วันนี้ถ้าฝนตก ถ้าวันนี้ถ้าฝนตก จะอ่านหนังสือ แต่ถ้าฝนไม่ตก จะซักผ้า มันก็เข้าเงื่อนไขถูกไหมคะ เงื่อนไขตรงนี้ก็คือคำว่าฝนตก ถ้าจริง ถ้าไม่ใช่ ใช่ เป็นอย่างไร มันก็คือเครื่องหมายการตัดสินใจใช่ไหมคะ ถ้าฝนตก ถ้าฝนตกจริง ก็อ่านหนังสือ ถ้าฝนไม่ตก ไม่ใช่ ถ้าฝนไม่ตก ก็ซักผ้า แต่ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้มันต้องเริ่มต้น แล้วก็ เราก็วางเงื่อนไขใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดู ผังงานแบบทำซ้ำ ผังงานแบบทำซ้ำ ผังงานแบบทำซ้ำนักเรียนจำน้ำใส่ตุ่มได้ไหมคะ ตักน้ำใส่ตุ่ม ถ้าน้ำยังไม่เต็มก็วน ก็วนกลับขึ้นไปตักใหม่ พอถ้าเต็มก็คือสิ้นสุด ใช่ไหมคะ เงื่อนไขก็คือน้ำเต็มตุ่มหรือไม่ ใช่ไหมคะ โปรเซสก็คือการตักน้ำ ถ้าไม่เต็มก็กลับขึ้นไปทำใหม่ ขึ้นไปทำใหม่ ขึ้นไปตักใหม่ ขึ้นไปตักใหม่ นะคะ โอเคนะ จำได้นะคะ จำได้นะ อ่ะ คร่าวๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างต่อไปอีกนะคะ มาดูเนื้อหาต่อไปอีก อ่ะ มาดูเนื้อหาต่อมานะคะ บัตรคำสั่ง บัตรคำสั่ง นักเรียนจำเรื่องบัตรคำสั่งได้ไหม จำได้ใช่ไหมคะ ก็คือให้นักเรียนวาด วาดตอนนั้นนะ ไม่ใช่วันนี้นะ อันนี้คือพูดถึงอดีตนะคะ เพื่อที่จะทบทวนความจำนะคะ อ่ะ อันนี้วาดใส่กระดาษ เอ สี่ หนึ่งใบ แล้วบัตรคำสั่งครูก็ให้นักเรียน ตัดกระดาษใช่ไหม วาดก่อนแล้วตัดกระดาษใช่ไหมคะ แล้วก็นำมาวาง โดยโจทย์บอกว่าให้โป้งและก้อย โป้งและก้อยไปร้านไอศครีม ไปร้านไอศครีม เมื่อถึงร้านไอศครีมก็ต้องเอาบัตร บัตรคำสั่งนี้ซื้อไอศครีมถูกไหมคะ แต่ระหว่างทางที่นักเรียนจะเดินเนี่ย เดินอย่างไร ถูกไหมคะ อ่า จำได้ใช่ไหมคะ อ่า งานชิ้นที่สอง งานชิ้นที่สองของนักเรียน อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือการทบทวนความจำนะคะ เพราะว่าให้ทำแล้ว จึงไม่จำเป็นต้องให้ทำอีกนะคะ อ่า มาดูชิ้นถัดมา ชิ้นถัดมา นักเรียนจำเรื่องนี้ได้ใช่ไหม เอาทีละข้อเนาะ ทำกันสดๆเลย อ่ะ เรื่องนี้ เรื่องนี้ เรื่องนี้เพื่อนๆ เรื่องนี้เพื่อนๆลำดับขั้นตอนการซักผ้าสิ อันนี้ก็คืออัลกอริทึมแบบข้อความถูกไหมคะ หนึ่ง หนึ่งทำยังไงอ่ะ หนึ่งบิดผ้าเลยไหม หนึ่งบิดผ้าเลยไหม หนึ่งบิดผ้าเลยป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม มันก็ต้องอะไรคะ มีใส่ผงซักฟอก ตากผ้า เติมน้ำใส่กะละมัง ใส่ผ้าลงในกะละมัง ขยี้ผ้า บิดผ้า นักเรียนคิดว่า ขั้นตอนไหนคือขั้นตอนแรกคะ ขั้นตอนไหนคือขั้นตอนแรกคะ ก็ต้อง ใส่ผ้าลงในกะละมังใช่ไหมคะ ก็คือใส่ผ้า ลงในกะละมัง อันนี้คืออัลกอริทึมแบบข้อความใช่ไหมคะ นะคะ อ่ะ จำได้นะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง ก็เหมือนเมื่อกี้เลย ถูกไหม โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า โดยมีชุดคำสั่งหรือบัตรคำสั่งให้ นะคะ เราจะใช้อะไร เราจะใช้เวลาตอบ write the code ก็คือเขียนโค้ดที่นี่ อันนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ให้ทำนะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ อ่ะ ข้อโจทย์บอกว่าตอนนี้มีไวรัสโควิด สิบเก้า แพร่กระจายอยู่เต็มไปหมด เด็ก เด็กๆช่วยพาคุณพ่อไปให้ถึงที่ทำงาน โดยไม่ผ่านเชื้อโรคหน่อย นี่พ่ออยู่นี่ ที่ทำงานพ่ออยู่นี่ นะคะ นักเรียนจะใส่โค้ดอะไรลงไป เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหลัง เดินซ้าย เดินขวา แล้วแต่นักเรียนจะกำหนดคำอ่านถูกไหมคะ เดินไปข้างหน้า เดิน เดินไปซ้าย เดินไปขวา ขึ้นบนลงล่าง ใช่ไหม พอจะนึกออกกันแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง หนึ่งตัวอย่าง มาดูอีกหนึ่งตัวอย่าง คือตัวอย่างนี้ อ่า นักเรียนช่วยครูตอบหน่อยว่าเลือกข้อไหน ช่วยครูตอบหน่อยว่าเลือกข้อไหน โจทย์บอกว่า พิจารณาการเดินทาง โจทย์บอกว่าพิจารณาการเดินทางไปโรงเรียนของโบ อ่า นักเรียนคิดว่าโรงเรียนอยู่ไหน โรงเรียนอยู่นี่ โรงเรียนอยู่นี่ อ้าว โรงเรียนอยู่นี่ โบอยู่นี่ นะคะ มีให้เลือก มีให้เลือก มีให้เลือกกขคง มีให้เลือกกขคง ครูไม่ตอบนะคะ ครูรอเฉลย ให้นักเรียนช่วยตอบ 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 ใน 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 YouTube ในช่อง YouTube ที่คุณครูลง ใครตอบ ครูจะมีคะแนนพิเศษให้ ใครตอบ ครูจะมีคะแนนพิเศษให้ อย่าลืมนะ ให้ตอบในช่องที่ ให้ตอบในช่อง YouTube ในคลิปที่ครูลงใน YouTube โอเค พูดใหม่ ให้เรียนตอบ ตอบนะคะ ตอบข้อนี้ ว่านักเรียนตอบกอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององู ให้นักเรียนตอบใน ในคลิปที่ครูได้ลงในช่อง YouTube ครูเปิ้ลนะคะ ช่องครูเปิ้ Kumple Hathaitip นะคะ ครูจะมีคะแนนพิเศษให้นะคะ อ่ะ ชิ้นนี้งานชิ้นนี้บังคับไหม ไม่บังคับ ใครอยากได้คะแนนพิเศษก็ตอบ ใครไม่อยากได้ก็ไม่ว่ากันนะคะ การบ้าน ชิ้นที่สองของนักเรียน ชิ้นแรกก็คือให้นักเรียนเขียน เขียนผังงาน โฟลว์ชาร์ตใช่ไหมคะ แล้วตีตารางใช่ไหมคะ สัญลักษณ์ แล้วก็ความหมายใช่ไหมคะ อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ งานชิ้นที่สองของนักเรียนก็คือ ถ้าใครตอบในคลิป YouTube ของครูก็จะได้คะแนนพิเศษใช่ไหมนะคะ แต่ถ้าใครไม่เอาก็โอเคก็ไม่ได้ว่านะคะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะคะ อ่ะ มาดูการบ้านที่จะต้องทำมีเขียนผังงาน แล้วข้อที่สองก็คือ อ่ะ มาดูโจทย์ มาดูโจทย์กันค่ะ มาดูโจทย์ อ่ะ มาดูโจทย์นะคะ หัวข้อการทำความสะอาดห้องเรียน หัวข้อนะคะ การทำความสะอาดห้องเรียน คำอธิบาย คำอธิบายก็คือ ห้องเรียนที่ใช้สำหรับเรียนหรือทำกิจกรรมต่างๆ เป็นพื้นที่เราใช้ร่วมกัน ดังนั้นก่อนกลับบ้าน เราต้องช่วยกันทำความสะอาดห้องเรียน ปัญหาดังกล่าวสามารถเขียนผังงานได้ดังนี้ ปัญหาดังกล่าวสามารถเขียนผังงานหรือโฟลว์ชาร์ตได้ดังนี้ ครูให้นักเรียนเขียน สอง แบบ แบบแรกคือแบบมีเงื่อนไข แบบที่สองคือแบบมีทางเลือก พูดผิด แบบ แบบลำดับกับแบบมีเงื่อนไขนะ แบบทางเลือกทำไหม แบบทางเลือกไม่ทำ ให้ทำแบบเงื่อนไขกับแบบลำดับก็คือแบบที่หนึ่งกับแบบที่สาม นักเรียนจะต้องคิดวิเคราะห์ วางแผน ดำเนินการ และตรวจสอบ เองทุกขั้นตอน ในหัวข้อการทำความสะอาดห้องเรียน ครูเอาหัวข้อนี้มาให้ทำเป็นการบ้าน เพราะ กิจกรรมนี้นักเรียนได้ทำทุกคน นะคะ เพราะบางตัวอย่างที่คุณครูไม่ได้เอามาให้นักเรียนไปทำเป็นการบ้าน เพราะครูก็ไม่แน่ใจว่านักเรียนได้ทำทุกคนหรือไม่ บางคนไม่ได้ล้างจาน บางคนไม่ได้หุงข้าว บางคนไม่ได้เลี้ยงน้อง นะคะ ครูจึงเอาหัวข้อนี้ เพราะนักเรียนได้ปฏิบัติจริงทุกคน และได้ วางแผนขั้นตอนกันมาแล้ว นะคะ เพียงแค่เรามาใส่ให้มันอยู่ในรูป แบบเงื่อนไขกับแบบลำดับ นะคะ ให้นักเรียนย้อนกลับขึ้นไปดูนะคะ ว่าแบบเงื่อนไข มีผังแบบไหน แบบลำดับ มีผังงานยังไง นะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูป ส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูจะตรวจจากไลน์กลุ่มเท่านั้นนะคะ นักเรียนส่งในแชทส่วนตัว ครู ก็ไม่ว่าอะไรแต่คุณครูจะตรวจ และให้คะแนน ในแชท อ่ะพูดผิด ครูจะตรวจและให้คะแนนในไลน์กลุ่มวิทยาการคำนวณ ชั้นป หก หาก หากนักเรียนคนใด ไม่สามารถส่งได้ ทัก มาถาม มาปรึกษา ได้ตลอดนะคะ และ ไม่ต้องรีบส่งได้เรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็หมดชั่วโมงเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า เราจะมาพบกันใหม่ในรายวิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ สวัสดีค่ะ